ในคลิปนี้นะคะทุกคนพี่การจะพาพี่หวานมาเล่นเลือกหลุมที่ถูกต้องนั่นเองค่ะทุกคนซึ่งพี่หวานจะสามารถเลือกหลุมที่ถูกต้องได้หรือเปล่าก็ต้องไปดูในคลิปกันเอาเองนะคะทุกคนแต่ก่อนจะไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พี่หวานแล้วก็พี่การด้วยนะงั้นก็ไปดูคลิปกันเลยยาฮูทุกคนเราไปทางนั้นเราตายเราก็ต้องไปทางนี้สินะเออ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  อ้า อ้าวเลขไหนมากสุดเลขสี่ไง เอาอ้าว
เวอร์
อันนี้อะไรวะเนี่ย คนสร้างแมปกวนตีนปะเนี่ย
ถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่ โอเคก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับอยู่กับผมฟรีโต๊ดเองแล้วก็อยู่กับไอ้อ้วนหวานนะครับ
ไม่ยากหวาน 4GaNZe กันเช่นเคยค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
ก็ในคลิปนี้นะครับผมอ่ะได้ทำการพาพี่หวานมาเล่นเกมนั่นเองจะเป็นเกมอะไร
วันนี้เรามาทำอะไร เกมอะไรอ่ะ
เป็นเกมอะไรไม่บอกแต่ว่ากติกฎกติกาก็คือห้ามกด เอฟ ห้า ครับผม
อะห้ามกด เอฟ ห้า ก็คือแบบห้ามเปลี่ยนมุมมองใช่ไหม
ไม่ก็ใช่แล้วก็คือระหว่างเล่นห้าเปลี่ยนมุมมองโอเคเดี๋ยวจะบอกแล้วกันเป็นเกมเขาเรียกว่าลงหลุมหวานแกจะต้องหาหลุมที่เขาเรียกว่าหลุมที่ถูกอะหวานหลุมที่แบบหลุมที่ถูกอะเอาง่ายๆอะ
โอ้โห ลงหลุมเหรอ เออ อ๋อคือมันจะมีหลุมไม่ดีด้วยใช่ไหม
ใช่คือแกลงพลาดแกจะต้องตายแต่แบบว่ามันจะมีหลุมที่ถูกก็คือถ้าแกลงมาถูกทางนะมันจะมีประตูเหล็กให้แกเปิดแล้วแกก็จะผ่าน
อ่าฮะ อ๋อเอ่ม
โอเคมันก็จะมีด่านให้แกเลือกอยู่สี่ด่านนะว่าแกจะอยู่ด่านไหนเอ้ย
เอ่มอะไรวะเนี่ย หนึ่งสอง สาม ใช่เอ๊ะ
โอ้ไม่สิไม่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 ใช่ประตูเหล็กสิถ้าแกอยากเออแกจะต้องขุดเพชรอ่ะใช่มันคือเพชรเพชรหรือเปล่าวะแป๊บนึง
หนึ่งสองสาม สี่แล้ว แกอธิบายได้งงมากเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงขอดูใหม่แป๊บ
A few moments later.
โอเคหวานก็อธิบายผิดก็ขอโทษแล้วกันนะก็คือถ้าก็คือแกต้องไปขุดเพชรคือมันจะมีหลุมที่ถูกอ่ะมันมันจะมีบล็อกเพชรอยู่ซึ่งแกต้องเอานี่ไป
คือยังไงอ่ะ อ่าฮะ ไหน
นี่แน่
คือยังไงคือคือสมมุติถ้าเราลงไปถ้ามันเป็นหลุมที่ถูกต้องก็คือจะมีเพชรได้ขุดถูกปะ
อ่าใช่แล้วก็คือแกต้องหาทางลงให้ถูก
แล้วถ้า แล้วถ้าแล้วถ้าอันที่ผิดมันมันจะเป็นอะไรอ่ะ
อ่าเล่นเองดิครับรออะไร
เออเอ้ยนี่เอ้ยนี่แกยัดเยียดให้เขาลงนี่แปลว่าหลุมนี้ต้องไม่ดีแน่ๆเลยทุกคน
มันจะเขียนนะหวานเนี่ยมันเขียนว่าง่ายนิดนึง
ใช่ง่ายนิดนึง
ง่ายมากๆง่ายสุ่ดๆง่าย
ใช <chuckles> ง่ายเฉยๆใช่ไหม
คนสร้างแบบ
งั้นงั้นเอาอะไรดีวะเอาง่ายเอาง่ายมากๆแล้วกันทุกคนเพราะว่ามันอาจจะเป็นอันที่ดีก็ได้ใครจะรู้
ง่ายมากๆอ่า
ไอ้ง่ายสุดๆเอาง่ายสุดๆแล้วกันจึ๊บโอ๊ะอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
โอเค นั่นแหละหวานต้องหาทางว่าทางไหนเป็นทางถูกไปถึงชั้นล่างสุดอะหวาน
โอ้โห โอ้โหการแล้วมันไม่ใช่แบบต่ำๆนะเนี่ย
เอ้ยอยู่แล้วมันไม่ต่ำแน่นอน
อะไรวะเนี่ย โอ้ย อุ้ยอ้าเอ้ยกะจะนั่นไงทุกคนนี่มันโอ้โหนี่มันยัดเยียดกันชัดๆเลย
แล้วทำไมอ่ะ
อ่าแล้วนี่เขาต้องเลือกประตูใหม่หรือว่าไปประตูเก่าเอาไปอันเก่าเลยใช่ไหม
ทางนี้ครับมาทางนี้ครับ ได้แล้ว
โอ้โหทุกคนเราไปทางนั้นเราตายเราก็ต้องไปทางนี้สินะเอื้อ
เจต้องวัดดวงเอาอะ
โอ้เอื้อเอื้อเอื้อโอเคทุกคนเอาใหม่มันไม่ยอมแค่เราวางโง่ๆแค่นี้
เอ้ยหวานใต้ลาวาจะมีน้ำก็ได้นะใครจะไปรู้
น้ำอะไรอะเมื่อกี้เขาลงไปมันยังเขายังตายเลย
เอามันแล้วแต่ด่านมันแล้วแต่อัน
เราเรา
คือเขาต้องทำหลอกแกไงให้แกหาทางลงแบบ
ฮึบฮึบอะอยู่ดีอือทุกคนแบบว่าจะไต่ขอบไอ้นี่ไปอ่ะขอบป้ายอ่ะทุกคนเห็นป้ายปะมันจะมีป้ายติดอยู่เอาใหม่ทุกคนเราต้องพยายามมันไม่ลงวะ
ไม่คือถ้าน้ำนี่แกต้องทำอย่างนี้หวานสมมุติแกลงมาใช่ปะ
แกอยู่ไหนอ่ะ
แกกด W เนี่ยกด W ค้างไงก็จะลอยตัวอย่างนี้ดงบองบองบองอ่ะ
อ่ะฮะ อ้าวเหรอเขานึกว่ามันจะจมลงไปเลยอ๋อ อ๋อมันก็อ๋อมันก็คือน้ำปกตินี่หว่างั้นลงอันนี้ฮึบฮึบมันต้องมีทางลงสิมันต้องมีทาง เอ๊ะเอ๊ะ แปลกๆว่ะทุกคนแปลก
เอ้ยเขาไม่ได้เกรียนแกนะเว้ยไอ้นี่มันมันได้จริง
ๆเอื้ออุ๊ยได้อุ๊ยแล้วอันนี้ทำไงวะ ลงไปมันมันจะมีอันนี้เปล่าวะ
แกก็ต้องลองลองดูอ่ะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย ทุกคนแบบว่าไปทางแรกน่าจะดีแล้วแหละเราไม่ควรไปเปลี่ยนทางไปเปลี่ยนเส้นทางมันทุกคนเข้ามาให้ยังไงเราก็ไปอย่างนั้นแค่นั้นแหละมาไปอย่างนี้แล้วนั่นอืมทุกคนหวั่นงงว่ะห้ามกด เอฟ ห้า ด้วยอ่ะงั้นเราก็ต้องลงไปเลยอึ๊บอึ๊บอึ๊บทุกคนมันก็ชั้นสองมันก็มีลาวาเฮ้ยหรือว่ามันไม่ใช่ทางสุดของมันเอาใหม่เอาใหม่ทุกคนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หรือว่าจะเป็นอันนี้ต้องเป็นอันนี้ได้เลยอุ้ยอันนี้อันนี้เอ้ยเอ้ย
อ่า
รอดแล้ว ว่าแล้วเชียว
ว่าแล้วชาว
ทุกคนเราต้องจำทางให้ดีด้วยสิ
ต้องการฮิวไหมครับ
เอ่อ ต้องการมากๆครับ ตอนนี้หิวด้วยตอนเนี้ย
อ๋อฮิวเหรอ
ใช่
โอเค
อ่ะหิวแล้ว
เดี๋ยวเขาจะให้อาหารแกอยากกินอะไรเอ่ย
แอปเปิลทอง
เอาไป
<laughs> ไม่เอา
ไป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 
thank you โอเค
ไหนหวานไปเลย
เออทำดี ทำดี
เริ่มเริ่มครับ
เออ <laughs> เออเดี๋ยวขอไปสำรวจทางนั้นก่อนละกันอ่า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 มันคืออะไรกันนะ
อ่ะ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 
เอ้ยนี่เอ้ยมันเป็นประตูอะทุกคนทำไมประตูมันดูไม่ค่อย้
เย
ไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่วะเอ้ยทุกคน
หวาน
เราเลือกแล้วต้องลอง
คือเกมอย่างเงี้ยคือแกจะต้อง
อะไรอะ
รีบต้องไปครบทุกทางไงหวาน
อ๋อ
มันไม่สำคัญว่าแกจะตายหรือเปล่าคือแกไปไปครบทาง
อ๋อคือต้องไปให้ครบก็แค่นั้นใช่เปล่า
ไม่ก็คือแกต้องหาทางให้ได้มันคือทางไหนอ่ะถ้าแกเคลียร์ทางก็เสร็จมันก็จะมันก็จะสบาย
อุ๊ยทำไมมันมีแต่ประตู อ๋ออันนี้คืออะไรอะ เข้าใจ อันนี้อ้าว
บ้า
อ้าว โอ้ ลงมาตั้งไกลอะ แกทำไมแกไม่ทำจุด spawn ง่ายๆหน่อย
ไม่ได้หวานแกต้องมีความจำที่ดีอ่ะการเล่นเกมอย่างเงี้ยหวาน
คนเหมือนไม่ชอบเลย เออเออโอ้ยโอ้ยแล้วทุกคนแล้วหวานเจ็บมากเมื่อกี้เราไปทางนั้นเราตายต้องไปทางนี้แล้วแหละ
ไอ้หวานฮิวก่อนต้องการฮิวหรือเปล่า นั่นไงไม่ต้องการฮิว
<laughs> แกถามช้าไปอะ นี่มันเป็นความผิดของแกที่แกไม่ดูแลผู้เล่น
เอ้า ไม่ดูแลผู้เล่นโอ้ยนี่ความผิดของ
ใช่แกไม่ดูแลผู้เล่น แกต้องรีบฮิวก่อนที่เขาจะตอบ
โอ้ยขอโทษครับ
มันคือหน้าที่ของผู้ดูแล
โอ้ยขอโทษครับ
เอาฮิวมา
ดาบเดินเข้ามาครับ ครับ
ไม่แกควรจะเอาที่ฮิวให้เขาแต่แรกอยู่แล้วอะ
ไม่อ่ะเดี๋ยวมันจะเป็นการโกงครับ
โอ้โหทุกคนมาลงไปมาเทน้ำโอ้ทุกคนโอ้ยมากเลย
เย้
นี่อันนี้คืออันนี้คือโดนได้ไหมเนี่ย
<laughs>
ลองโดดดิยะก็ไม่มีอะไรนะ
อ๋อลืมลืมปิดลืมปิดไปลองเหยียบใหม่เหยียบใหม่เหยียบใหม่
ปิดอะไร ไม่เอาอ่ะผ่านมาแล้วอ่ะแกอย่ามาขี้โกงดิ
ไม่ได้ครับคุณเหยียบไปแล้วครับเหยียบไปแล้วครับ
ไม่เหยอะเอาว้าแล้วไงต่อลงไปไงวะ อ้า อ้าว อุ้ยอุ้ยอ้าวกูก็ตาย โอ้โหทุกคน
<laughs>
ไปทางไหนได้อะไปทางไหนมันก็มันก็ตายอะไหนป้ายบอกว่าง่ายสุดๆวะไม่เห็นน่ะเห็นอะไรวะ
หวานไม่เห็นจริงๆเหรอวะทุกคน อ่าเขาจะใบ้ให้กันมันจะอยู่แบบทางอยู่ฝั่งเนี้ยอยู่ในแถวเนี้ยเออ
แถวนั้นหรออันนี้คือเขามาถูกแล้วใช่ปะ
เมื่อกี้ตรงเนี้ยมาถูกแล้วลงมาตรงเนี้ยถูกแล้ว
อ๋อไอ้ด่าน creeper ใช่ไหมที่ผิดอึ๊บอึ๊บ
อ่ะ
อ้าวมาผิดอันอ้าทุกคนความจำหวานมาเริ่มเสื่อมแล้ว
<laughs>
เนี่ยทุกคนตายบ่อยมันก็อย่างเงี้ยโอ้ไม่ดูแลผู้เล่นเลยคุณน่ะ
เมื่อแล้วผู้เล่นบ้าอะไรเกมเกมลงมั่ว
ไม่ดูแลผู้เล่นเลยอะไม่ได้มั่วแค่ลืมผิดเหรอเอาฮิวมา
นะครับ ครับ ได้ได้ครับ
เอาฮิวมา
ผมบอกว่าด่าน creeper มันผิดคุณก็ยังจะเดินมาเนี่ย
เอาเหรอ
มันอยู่ฝั่งนี้บอกว่าทางไปอยู่ฝั่งนี้หาดีๆ
งั้นก็ เอาด่าน creeper มันต้องลงเข้าไปอีกไม่ใช่อ๋อ
เนี่ยแกไม่เห็นไหมแกไม่มีความแบบ
โอ้ ไม่เห็นไงก็มันไปก็มันเจอแต่ประตูจะให้ทำยังไงวะโหแล้วนี่ไปไงเนี่ยต้องโดดไปหรือเปล่าวะเฮ้ยฮึบอุ้ย
เฮ้ยฉลาดครับ
อุ้ยไม่ไม่แต่มันถูกหรือเปล่าแค่นั้นแหละฮึบ
<laughs>
ฮึบฮึบไม่ใช่ล่อไอ้นั่นไงไม่ใช่ล่อให้มาปากลัวอ่ะนั่นไงแล้วจะไปยังไงเนี่ย การ kill me please
เอาเอาหวานเดี๋ยวเขาจะ spawn point ให้แกแล้วกันแล้วกัน
เออดีมากดีมากนี่แหละดูแลผู้เล่น
อ่ะ โอเคครับ
โอ้
แอดมินได้ทำการดูแลคุณ หวานที่จริงมันไม่มีกฎอย่างนี้ที่จริงแกต้องลงมาใหม่เนี่ยแต่เขาแบบมีกฎในการดูแลผู้เล่น
<laughs> แอดมินทำกันเลย แล้วเขาจะไปยังไงในเมื่อเขาตายไม่ได้ด้วยซ้ำโอ้อะไรเนี่ย
เอ้าแกเลือดเต็มไหมล่ะ
อ๋อทางนี้เหรอ
เออต้องการเลือดไหมครับ
อ๋อเมื่อกี้เหมือนนึกว่าเป็นทางเดียวกันไงอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋ออ่ะ
บอกก็สำรวจบอกให้สำรวจเรื่อยๆบอกอะไรอะไรอะไรได้
ฮะ เออเอาก็เขาไป ฮะเลขไหนมากสุด
เรื่องไงมากเลย
เลขไหนมากสุดแล้วหวานจะกลับขึ้นมาทำไมในเมื่อหวานลงไปแล้วเนี่ยเลขสี่ เอาอ้าว
เวอร์
อ้าวทุกคนว่าเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเราควรจะลงไปต่อไม่ไม่ควรกลับขึ้นมาข้างบน
เฮ้ยคนทำคนทำแมปแม่งเฟี้ยวจังวะเฮ้ยเมื่อกี้
ไม่เฟี้ยวเลยอะ
ผมว่าก็ทำปริศนามาดีมากครับเมื่อกี้
อะไรคือเลขไหนมากสุดก็เลขสี่ไงเอ้ยเดี๋ยวไม่ยอมไม่ยอมขอกลับขึ้นไปดูใหม่ ขอกลับขึ้นไปดูใหม่ทุกคนเลขไหนมากสุดเลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่ก็มีแค่นี้เปล่าวะเลขไหนมากสุดอ่ะเลขหนึ่งแล้วกัน
ก็ลองกดได้มันครบทุกอันดิอ้าว
อ่ะ ก็ตายอยู่ดีอ่ะโอกาสแล้วเขาต้องมาปากกลัวใหม่
เลขหนึ่งไม่ได้มากสุดนะครับอันเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวผม spawn point ให้คุณแล้วกันนะคุณ 4GaNZe คุณจะได้ก็เรียกว่าเลิก
เออ
พูดพูดมาก
<laughs> อ่าตรงนี้แหละมาไหนเลขไหนมากสุดเลขสองแล้วกัน
หุ้ย
อะไรอ่ะ
หวานโอ้นะครับผมเลขสองครับโอ้
นั่นไง นั่นไง นั่นไง
ย เลขสองเป็นไงครับ
เออ
สองอะไรครับเออ เหลือแค่ช้อยเดียวแล้วครับ
เอาใหม่ดิไหนเลขสามดิไหนเลขสามดิก็ตายอยู่ดีปะวะ
<laughs>
มันออกแบบมาให้ตายอยู่ดีอ่ะ
หวานลงด้านล่างก่อนดิมันจะมีประตูเหล็กอยู่นะด้าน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 หน้าแกเออ
ก็รู้ไงแต่ก็มาดูก่อนไงว่าคำตอบที่แท้จริงคืออะไรอันนี้อะไรวะเนี่ย คนสร้างแมปกวนตีนปะเนี่ย โอ้ยทุกคนว่ะรู้สึกท้อแท้ใจเหลือเกิน คนว่ะรู้สึกท้อแท้ใจเหลือเกินทำไมฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้โอ้โอ้ทุกคนรู้เลยว่า
เขาแนะนำให้แกรีบวิ่งนะ
อย่า
<laughs>
กายเขารีบวิ่งแล้วแกเห็นใช่ไหมเห็น
ไม่เห็น
เห็น
ไม่เห็น
บังคับให้เห็น
ไม่เห็นครับโอเคก็ต่อท้ายแกแล้วกันถือว่าเป็นการสงสาร
ย่าเย่อะไรเนี่ยตกลงไปจะตายไหมเนี่ย
<laughs> จะตายไหมเนี่ยเฮ้ยฮิปเอ้ยเสียงดังจังเลยวะไอ้ซอมบี้อุปาก
ไม่เหลือ เฮ้ยทุกคนหรือว่าเรามาทางผิดเหรอวะ
โอเคครับ ถูกแล้วถูกแล้วเขาบอกว่าถูกแล้วครับมาทางนี้ไม่ใช่แล้วอะหลังประตูเหล็กนี้ไม่ใช่แล้วก็คือแกต้องกดปุ่มไปอีกรอบหนึ่งแต่ว่ามันจะมีปุ่มหนึ่งที่ซ่อนไว้อยู่ซึ่งแกก็ไม่รู้เลยแกแบบไม่มีสติสัมปชัญญะ
เอ้า ลงลงไปตายเลยแล้วกันไม่เขาก็ดูดีๆแล้วนะเขาเห็นแค่แค่นั้น
แล้ว แกต้องดูให้มันดีกว่านี้
โอเคครับผมเอาใหม่ก็ได้วะตรงไหนมากสุดเลขไหนมากสุดอัน
ไม่ไม่มึงเคยหันหลังไหมน่ะ
ก็นี่ไงก็หันอยู่ไง
ก็ไม่ปีนอ่ะ
ปีนแล้วไงอ่ะ ขุดได้เหรออ๋อขุดได้แล้วไงต่อวะแล้วไงต่อกดแล้วนี่แล้วไงต่อไม่เห็นมีอะไรเลย
กดไง เดี๋ยวว่ามันมันคือคำมาอะไรวะเป็นอะไรทุกคนเดี๋ยวขอดูแป๊บ
เนี่ยเนี่ยมันผิดที่คนสร้างไม่ได้ผิดที่คนเล่น
เออคนสร้างคุณสร้างอะไรของคุณ
คุณคุณออกแบบมาให้ขังดิฉันไว้ใช่ไหม
เออว่ะ
แล้วไงต่อเนี่ย
รู้สึกว่าเหมือนโดนจะลืมเซตแฮะอ่า
ฮะ เนี่ยในเมื่อเขามาถูกแล้วแกก็ควรจะทำให้เขาผ่านด่านนี้ไปให้ได้
เอ้ยหวานโอเคครับเดี๋ยวพ่อทำให้แกผ่านเองโอเคลงไปเลย
เออเก่งมากเก่งมากเออเจอแล้วอุ๊ยทุกคนแต่ว่ามันไม่น่าไว้ใจว่ะรีบวิ่ง
โอ้ยคุณยังไม่ผ่านนะครับ
ทุกคน ทุกคนว่ารีบวิ่งแล้วนะโอเคอันนี้เรารู้แล้วทุกคนว้าฮ่าฮ่าปึ๊บโอเค
ไม่ดูอีกแล้วทุกคนดูมันไม่ดูอีกแล้วมันไม่ไม่คิดจะดูจริงเหรอวะตรงเนี้ย
ดูอะไรอ่ะ ดูอะไรอ่ะ
เนี่ยแค่ตรงนี้เองง่ายๆง่ายๆทำไมมันต้องเดินฝ่าแท็บไปด้วยวะ
อะไรอ่ะ อ๋อ <laughs> ก็มันไม่เห็นไงเอ้ยทุกคนขุดเพชรดีกว่า
เฮ้ยเก่งมากหวานเก่งมากคุณใช้เวลาด่านนี้ไปประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงเย
โคตรยากเลย <chuckles> ไม่ใช่โอ้ทุกค้นมันเป็นเกมที่ต้องใช้สมองแล้วก็ไหวพริบแล้วก็แบบสายตาที่แหลมคมมากๆอะทุกคนโคตรยากเลย
เขาว่าใช้สมอง
นั่นแหละเขาเก่งแล้วในเมื่อเขาผ่านมาได้
โอเคครับผมโอเคครับนั้นเดี๋ยวผมจะพาคุณไปอีกแมปละกันให้คุณเลือกแมปละกันนะครับคุณ
ฮ่าฮ่า <sighs> ไปอีกแล้วไม่ไหวไม่ไหวโหอะไรบ้างเนี่ยงั้นอันนี้ไปเอาไปอันนี้ไปเต็มตัวหมดเลย
โฟกัสซี่ ไม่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 ครับเก็บไปที่ตัวคุณครับ
ไม่ครับอันนี้คือง่ายมากๆไม่เชื่อหรอกเมื่อกี้ง่ายสุดๆยังตายเลยไม่เป็นไรไปเลยแล้วกันฉันเชื่อใจนายนะคนสร้าง โอ้ทุกคนหวานทุกคนรู้สึกทุกคนรู้ป่ะหวานรู้สึกไงหวานรู้สึกเหมือนหวานเป็นมดที่อยู่ในรังมดอะมันแบบมันเป็นตู้อย่างเงี้ย
มดมันก็จะอยู่ในรังมดหรือเปล่า
นะ ก็มันอยู่รังอย่างงี้ไงอันนี้คืออะไรอะถ้าลงไปจะเจออะไรไหมนะอะไรเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลย
<laughs>
อะไรเนี่ย อ๋อสร้างไม่งงเฉยๆแหละเข้าใจ อันนี้แล้วก็ขึ้นไม่ได้โอ้โหทุกคนเอ้ยเรามาเจออะไรวะเนี่ยย่าย่าโอ้กลับไปขึ้นทางเดิมก็ได้วะเฮ้ยอะไรอ่ะจะตีนปะเนี่ยกลับไปวิ่งเหมือนเดิมแหละดีละอะไรเนี่ยโอ้เหมือนเดิมแหละเออทุกคนมันรู้สึกปวดกระหม่อมลงมาแล้วไงต่อก็บันไดฮะ
นี่ครับดูว่าเขาจะผ่านหรือเปล่า
อะไร โอ้ย่าอันนี้อะไรอุ๊ยอะไรอะอะไรบ้างวะเนี่ยปึ๊บอะไรวะเนี่ย
โอ้ยถูกด้วยถูกด้วย
อ๋อโอ้โหทุกคนเรามีคนเรามีไกด์ที่แบบพยายามพูดอยู่ข้างหลัง
เอาเราก็ช่วยพวกกระโปรงไงอะ
อันนี้แล้วกัน กระโปกอะไรอันนี้คืออะไรอ่ะมันทุบได้แน่เลยเนี่ย
ทุบไม่ได้
อ้าวเหรอก็มันเป็นกระจกอ่ะโอ้ทุกคนมันมาแนวนี้อีกแล้วอ่ะตายแน่เลย
หวานชอบฟังทุกอย่างอ่ะทุกคน
มันมาแนวนี้อ่ะต้องตายแน่เลยอ่ะ
ไม่ตายครับ
ไม่เหลือดิ
โอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะ spawn point ให้คุณแล้วกันถ้าคุณอ่าโทรหนึ่งเก้าหนึ่ง
แกมันขี้โกหก
ถ้าคุณโทรหนึ่งเก้าหนึ่งเดี๋ยวผมจะก็เรียกว่า spawn point ให้คุณนะครับ
หนึ่งเก้าหนึ่งเอาฉันออกไป
ไหนครับไหนครับมานะครับ
ลงนี่ดีกว่าบันไดอีกแล้วทุกคนกลับมาบันไดอีกแล้วอุ๊ยอันนี้
เฮ้ย บันไดอีกแล้วเฉย
เอ้ยอันนี้แปลกว่ะทุกคนอันนี้มาแปลกอันนี้ไงเนี่ยอันนี้คืออะไรเนี่ยเอ้าแอดมินคะช่วยฆ่าหนูทีค่ะช่วยฆ่าหนูทีเถอะค่ะหนูรู้ว่าทางนั้น
เอ้า ทำไมแกไม่ลงไปทางอ้าว
อ่ะอ้าวไม่นะแอดมินทุกคนแอดมินตายแล้วเพราะงั้นเกมจบยาฮ
ไมู่ไม่ผมฆ่าตัวเองทำไมโอ้ย
เอ้ยผิดคุณเนี่ยเนี่ยคุณทำงานผิดพลาด
โอ้ยขอโทษครับขอโทษครับโอ้ยไม่มีใครเห็น
ไม่เมื่อเมื่อกี้เขางงยังไงว่าแบบเอ๊ะอะไรว่าแบบถ้าลงไปจะตายไหมอะไรเงี้ยเอ้ยทุกคนเราลองลงไปดิ
อ่า งาเดี๋ยวผมไอ้ยืนนิ่งก่อนครับเดี๋ยวผมจะ
ไม่อะ
spawn point ให้คุณครับ
ได้ครับผม
spawn point โฟแกนซีอ่ะ
โอเคครับอันนี้คืออะไรอ่ะขวาร้ายซ้ายดีขอดูก่อนอุ้ยมันมาแนวนี้อีกแล้วว่ะเราไปทางนั้นดีกว่าเราไปดูทางนั้นก่อนทุกคน
อืม
ถ้าตายค่อยว่ากันใหม่
อืมมันคือทางเดียวกัน
ฮึบ อ่ะเหรอนี้มีลาวาทุกคนเหมือนเรากระโดดไปได้อ่ะอย่าได้ที่ไหนล่ะไม่ใครลงลงไปเลยเนี่ย
เห็นไหมหวานถือว่าเป็นการสำรวจนะเว้ยเป็นการลงมาสำรวจว่าทางนี้ไม่สามารถไปได้แล้ว
โอ๊ะ ไหนอ่ะ
แกอยู่ไหนอะ
อ้ากายช่วยด้วย
แกอยู่ไหน
เขาอยู่ข้างล่างเขาโดนโดนฝูงสลามไล่ฆ่า
เอ้ยหวานจะสลามได้ค่ะหรอ
ใช่เอออะไรวะเนี่ยนี่นี่มันเป็นอีกด่านหนึ่งของแกปะเนี่ย
spawn point โฟเกนซี่อ่าไม่ใช่อ่ะเขา spawn point แกผิด
อ้าว
อ่านี่ครับ
อันนี้ที่ไหนเนี่ยอันนี้คือตรงไหนเนี่ย
ก็คือ เออแก้วแกตายตรงนี้อ่ะเห็นปะ
อ๋อแล้วให้เลือกสองทางเหรอ
อ่าเขาเลือกสองทางว่าแกจะไปอันไหน
หัวร้ายซ้ายดีไปซ้ายแล้วกันเอื้อ
เฮ้ยหวานทายถูกครับคราวนี้โอ้ยเดี๋ยวผม
อ้า
spawn point ให้คุณเลย spawn point ครับ
ทุกคนเย้คืออะไรเนี่ยไม่กล้าลงเลยอ่ะลงไปก็กลัวตายนี่
กูใจนี้
อันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ยใช่ปะวะใช่แหละมาแนวเนี้ยเอ้ากาช่วยด้วย
มีอะไรอะเมื่อกี้
กาช่วยด้วยแกก็
หวานอ้าวโอ้แป๊บนึงครับหวานแป๊บนึงเดี๋ยวก็ spawn point ให้
อ้า
โอเคเขา spawn point ให้แกแล้วเฮ้ยทำไมแกไปเกิดตรงนั้นวะ
ช่วยเขาด้วย เขาก็อยากรู้เหมือนกัน
อ่าหวานมามามาก็ก็ตรงนี้ไงตรงที่แกกระโดดไปตายตรงนี้
ที่ไหนวะเนี่ยเออ แล้วทำไมมันถึงตายมันเป็นสลามมันต้องไม่ตายสิอ๋อ
อ๋อนี่ไงเมื่อกี้มาอาจจะบั๊กก็ได้หวาน
อ๋อโอเคโอเคโอเคฮึบชึบโอเคทุกคนแล้วมันก็จะมีบันไดตรงนี้โอ้ทุก
ง วันนี้หวานน่าจะเป็นผู้ชนะอีกแล้วครับผมโอ้ยดีใจกับ
จริงหรือเปล่าเธอแกอย่า
ดีใจกับหวานด้วยครับ
จ้าเขาตายคนไม่ไปทางนี้แล้วหวานโกรธโกรธทางนั้นแหละ
นี่ครับเหลือเหลือทางสุดท้ายแล้วครับ
เออมันคือทางสุดท้ายของชีวิตแล้วจริงๆอันนี้คืออะไรอ่ะแล้วเขาไปไงอ่ะ
อืมใช้ใช้สมองครับไม่ให้คุณเฮ้ยห้ามคุณ
อะไรเนี่ย <laughs> แล้วที่ขุดมาทำไมอ่ะ
ให้สมองครับ
<laughs> อะไรอ่ะสมองและสอง
อ่าเดี๋ยวทำให้ดูอ่า
อ่า
นี่อ่ะนี่ไงนี่ไง
ไหน มันทำยังไงอ่ะมันทำยังไงอ่ะ
ก็ลองอ่ะปิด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 
ปิดอะไรอ่ะ
ไม่ไปยืนอยู่ก่อนอ่ะไปยืนอยู่ก่อนอ่ะแกก็จะทำมั่วๆไปเนี่ยทำมั่วๆเอ้ยอย่ากดทิปดิเออนั่นแหละ
ปิดแล้ว เฮ้ย เฮ้ยทำได้ไงอ่ะ
เอาไม่บอกครับคนหล่อครับ
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ เฮ้ยเจ๋งอ่ะเฮ้ยเจ๋งว่ะ
ทำได้แค่เวอร์ชั่น หนึ่งจุดสิบหกจุดห้า ขึ้นไปนะครับ
เย้เคทุกคนนี่มันเป็นฝีมือการสร้างของพี่หวานเองนะคะทุกคนไม่อยากให้ทุกคนแบบงง
เออไม่ใช่ครับผมผมจ้างโดนซ่าเกมเมอร์นะครับ
ก็คือ <laughs> ทุกคนมันคือการสร้างของหวานเองอะทุกคนไม่ต้องไม่ต้องแบบ
คุณที่ไม่รู้ เออแล้วเป็นหวานเดี๋ยวเขาขอ spawn point ให้แกก่อนละกัน
เฮ้ย โอเคโอเคทุกคน
อย่าเพิ่งลงไปตายแล้วกันเพราะเขาไม่อยากเห็นแกตายอย่างน่า
เฮ้ยแปลว่าถ้าลงไปต้องตายแน่ๆเลย
น่าเวทนาอ่าไม่ตายครับ
นี่แกว่าเขาเหรอไม่เหลือดิทุกคนไปทางไหนดีอะถ้าถ้าเปิดประตูไปอะทุกคน
ว้าวยังไม่ยังไม่เข็ดกับมุกประตูนะครับคนนี้
เฮ้ย <laughs>
ยังไม่เข็ดกับประตูครับยังไม่เข็ดครับ
เฮ้ยมัน <laughs> อย่าพูดอย่างนี้ดิ
สงสัยอยากตาย
เอ้ยมันก็ลงเหมือนกันนะมันก็ลงเหมือนกันอ่ะเอ้ยเอ้ยแต่อันนี้มันนานนะมันนานอาจจะ
หวานจะนะโอ้ย
วู้ฮู้ทุกคนไม่เห็นจะยากเลยหมูหมูงันงันอ่ะทุกคนไม่เห็นจะยากเลยว้าทุกคนว่าชนะแล้ว
แล้วเมื่อกี้ที่ร้องมันร้องอะไรวะ
จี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 วู้อะเอือ
แป๊บหนึ่งนะเหลืออีกสองด่านแล้ว <laughs> หวานพร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง
พอแล้ว <coughs> พร้อมก็ได้ไม่พร้อมเลยออกเกมดีกว่าวู
ไหน เดี๋ยวเลื่อนแล้วกันไม่หนึ่งไม่หนึ่งเดี๋ยว้ขอบล็อกไว้ก่อนว่าด่านไหนเล่นแล้วเดี๋ยวผมจะบล็อกด้วยหิมะแล้วกันจึ๊บ
อ๋อก็แค่ขุดทุบทิ้งแค่นั้นเอง
อ่าอันนี้เล่นไปแล้วใช่ไหมจึ๊บจึ๊บ
ใช่แล้ว
เอ่อจึ๊บจึ๊บอ่าเหลือสองด่าน
อ่าเอานี้แล้วกันเพราะวิ่งมาแล้วปึ๊บโอ้อะไรวะเนี่ยเฮ้ยอะไรอ่ะอันนี้มีรูปด้วยว่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ
มันมันขึ้นไปไม่ได้นะหวาน
งั้นงั้นก็ลงไปซะเลยปึ๊บเอ้าเอ้า
ลงไปได้เลย
เอ้าชิบหายแล้วทุกคน แปลว่ารู้อนาคตตัวเองละช่วยด้วยช่วยด้วย
ยังไงช่วยกับหวาน
<laughs> ช่วยด้วย
โอ้ยบัก โอเคหวานก็จะช่วยส่งเคราะห์แกเองเดี๋ยวเขาขอ spawn point แกไว้ก่อนแล้วกัน
<laughs> เออ
นี่ครับผมจะช่วยสงเคราะห์คุณเองครับไม่ต้องห่วง
เออ ตายแล้วแล้วไปไหนดีวะเนี่ยจ๊ะเอจ๊ะเอโอ้ทุกคนเนี่ยอาจจะเอ้ยอันนี้คืออะไรวะเปิดไงวะเฮ้ยมันเป็นลาวามันจะต้องเอ้ยเอออ่ะ
เอ้ยเอ้
เฮ้ยเฮ้ยเอาใหม่ไม่ยอมว่ะเอาใหม่
ย เราไม่ยอมด้วย
มันจะต้องลงไปให้ได้สิเฮ้ยไม่ได้ว่ะทุกคนมันมีน้ำแต่มันก็หรือว่าได้วะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขอดูขังนี้กันอุ้ยอะไรเนี่ยโอ้อะไรวะครับเนี่ย โอ้ my god อะไรวะครับเนี่ยอุ้ยอันนี้มีบันไดอ่ะไอ้บันไดมันก็คือบันไดกลับขึ้นข้างบนไม่ใช่เหรอทุกคนเดี๋ยวเราลองลงลงไปเรื่อยๆหน่อยดีกว่า
ข้างบนไม่มีบันไดเท่าไหร่
มันมีบันไดแกไม่เห็นเหรอ
ไม่มี
บันไดสูงด้วย
ที่แกลงมาไม่มีบันได
นี่ โอเคทุกคนตรงนี้เราต้องตายแน่เพราะงั้นลาก่อน
โอเค ผมว่าหวานขึ้นบันไดหวานน่าจะมีโอกาสชีวิตที่ดีกว่านี้อะเดี๋ยวให้โอกาสหวานแล้วกัน
ถ้าเราลงมาเราจะกลับขึ้นไปทำไมอ่ะ
หวานคือแกห้ามด่าเว้ย
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
อ้าวหวานเนี่ย
แต่อันนี้คือความผิดของแก
มันมีของแกแหละ
มันคือความผิดของแกไปแล้วอู
อ่ะนี่เขาให้โอ้กาสแก
อะจึ๊บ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 จึ๊บ
เนี่ยดูครับ
ถ้าเขาขึ้นไปแล้วเขาตายนะเขาจะด่าแกซะ
อ้าวแกเลือกทางผิดเองอ่ะ
เพราะแกเป็นคนยัดเยียดเขา
ไม่ได้ทำผิดเองอ่ะ
แกเป็นคนยัดเยียดเขา
ยัดเยียดบ้าเลย
ชึบหวัดดีไม่เอาไม่หวัดดีหวัดดีปุ๊บเราตายแน่เลย
ไม่ตาย
อืม
ออกตายเหรอ เอ้ยแล้วมันต้องลงทางไหนเนี่ยคนต่อเอ้ยไม่ใช่คนสร้างแมป
เนี่ยเห็นไหมทุกคนการเป็นแอดมินเองการยังงงเลย
ไอ้นี่ขอดูก่อนครับคนสร้างแมปมันขอดูแป๊บมัน
โกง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 ลงนี่ดิจะเป็นไงปึ๊บอะไรอ่ะ
อ้าวเดี๋ยวทุบประตูทิ้งให้แล้วกัน
เปิดแม่งเลย
อุ้ยหวานโกงอ่ะ
ก็มันมากับตัวอะไรอ่ะลงไปจะตายไหมอ่ะลองลองลงอันนี้แล้วกันปึ๊บปึ๊บโอ้ยทุกคนขอฮิวหน่อยครับ
เดี๋ยวได้ฮิวแล้วครับ
ขอฮิวหน่อยครับ
จุ๊บก่อนครับ
ขอไม่เอาครับผมเหลือใจครึ่งนึงคุณยังจะมีน้ำหน้ามาขอผมอีกเหรอครับ
<laughs>
โอ้คุณมันช่างเลือดเย็นซะเหลือเกินอันนั้นคือน้ำคนแบบว่ามันคงไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกปึ๊บ เฮ้ยอันนี้ก็น้ำเหมือนกันว่ะเฮ้ยเฮ้ยทุกคนอันไหนคือทางที่ถูกอ่ะมึงขึ้นมาได้อีกแล้วเอ้ยแต่มันมีมันมีปุ่มวะ อะไรเนี่ยอะไรวะครับเนี่ย
มาถูกทางแล้วครับมาถูกทางแล้วครับ
ขวาร้ายซ้ายไม่ดี
มาถูกทางแล้วครับ
ขวาร้ายอ้าวขวาร้ายซ้ายไม่ดีอ้าวตกลงอันไหนดีวะเนี่ยการ spawn point ไหนอยู่ตรงเนี้ยเอ้ยมันถูกปะถูกปะ
อ่าเดี๋ยวจะเอาไว้ให้แล้วกัน
เอ้ยถ้าถูก spawn point หน่อยถ้าไม่ถูกก็ไม่ต้อง
spawn point 4GaNZe อ่ะ
โอเคขวาขวาร้ายซ้ายไม่ดีเอาซ้ายแล้วกันเพราะว่าไม่ดีก็ยังดีกว่าร้ายอ่ะฮึบ ฮึบฮึบ
ที่จริงมันคือทางเดียวกันอ่ะ
ฮึบ อ้าวเหรอแล้วเขาจะพูดทำไมอันนี้คืออะไรอ่ะ
เราว่าแกต้องการฮิว
ใช่ <laughs> ทุกคนมีประตูอยู่อ่ะแต่ถ้าหวานฝาอันนี้ไปหวานจะชนะปะ
ประตูไม่มีอะไรวะ
ลอง ยา ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยไงวะมันมีน้ำอยู่เนี่ย
น้ำอะไรอ่ะก็เขาลงไปแล้วเขาตายอ่ะ
ก็แกติดอ่ะแกติดบล็อกอ่ะ
ติดบล็อกไหนอีกวะเฮ้ยเป็นการเล่นที่สู้ชีวิตมากเลยครับ
อ้าวแกก็อาจจะต้องลองเข้าประตูไปก็ได้นะหวาน
ถ้าเขาเข้าไปเขาจะตายปะลองดิ เออมันไม่ใช่ไปจบเกมกันมันคือการไปจบชีวิตกันต่างหากล่ะมีหน้ามาเขียนไปจบเกมกันตาย
จบเกมกัน
เออเขียนคนสร้างแมปคุณต้องการจะโดนหมัดหรือว่ากำปั้นดีคะ
คนสร้างแบบบอกมึงกากเองอันเนี้ยวายวายลงเองแล้ว
เอ้ยเนี่ยไม่เมื่อกี้ลองไปตรงๆมันก็ตกไปลงไปล่างก็ตก
อ่าอ่าเดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขา spawn ไว้แล้วกัน
เออก็แค่นั้นเองไม่ได้ยากเลย
เนี่ย มันอยู่ตรงนี้แล้วครับที่จริงครับมันอยู่ตรงนี้แล้วครับ spawn point 4GaNZe
ตรงไหนอ่ะ อ่ะฮะ
อ่านี่ครับมันอยู่ตรงนี้แล้วครับคุณจะต้องผ่านไปได้ครับมันคือตรงไหนครับ
อะ ตรงนี้แน่ๆครับแต่ว่าว่าตรงไหนวะตรงไหนวะ ตรงไหนวะไม่ไหวแล้วว่ะ ติดมันมันติดเลยวะเฮ้ยไอ้น้องเอ้ยนี่ไงมันต้องว่ายขึ้นสูงๆว่ะทุกคนเฮ้ยทุกคนแบบช่างโมโหโกธาเหลือเกินชนะแล้วเว้ย
ไอ้เหลือด่านสุดท้ายแล้วหวาน
เหนื่อยวะทุกคนเหนื่อยวะ
ไม่เป็นไรหวานเดี๋ยวเขาจะให้แกเขาเรียกว่าดูแล้วกัน
ให้เขาชนะใช่ไหมล่ะขอบคุณมากเย้
ไม่ไม่เขาจะให้แกดูแล้วกันเดี๋ยวเขาจะเล่นให้ดูแล้วกันว่าแบบมันเล่นง่ายขนาดไหนอ่ะ
อ่ะได้เขาจะเป็นคนเขาจะเป็นแอดมินส่วนแกเป็นคนเล่นด่านท้ายอ่ะ
อ่าได้เลย
ได้งั้นเขาขอเจโหมดก่อนแล้วกัน
ไหนหวานเอา pickaxe มาเอา pickaxe มาแล้ว game mode ไปเดี๋ยวเขาจะโชว์ให้ดูว่ามันง่ายขนาดไหนย่า
ได้ อ่ะอันนี้ แป๊บนึงขอทำเออแกรีบจังวะ
ฮึบฮึบฮึบอย่าลงไปกูจะลง
ยังไม่ได้ข้ามอันนี้ไปเลย อะไรโอ้ยโคตรเร็วเลยกันนี่แกแอบดูใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้แอบดูหวานเอา
เฮ้ยว้า อ่ะทำไม creeper ไม่ทำงานเลย creeper เห็นหน้าการหรือเปล่าเฮ้ยทุกคน
เฮ้ย
creeper มีปฏิกิริยา
นี่แน่ นี่แน่
เฮ้ยเฮ้ย
โอเคผมพลาดแล้วไม่เป็นไร
อุ้ย <giggles>
ฮ่าฮ่า
เฮ้ยการจะโกงอ่ะ นี่นี่แหละผลของคนโกงนี่แหละนี่แหละ ไหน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 อ่ะลองลงมาไหน
ฮึบก็เข้าใจแล้วหวานก็ว่ามันดูยากมากเลยอะ
เฮ้ยถูกหรือเปล่านะ <giggles> แกเข้าใจหรือเปล่าทีเนี้ยห้ามกด เอฟ ห้า ด้วยนะกดอ่ะ
โอเคโอเคไม่กดก็ได้คือ
ไหวไหมกาดไหวไหมเดี๋ยวเขาจะปาไว้ให้แกตรงนี้ดีไหม
เอ้ยหวานเขาจะทำเวลาให้มันดีดีกว่าเขาจะทำเวลาให้มันดีกว่าแก
อุ้ยอะไรวะครับเนี่ยเฮ้ยเขารู้สึกว่าเขา
เอ้ยทำไมมันทำไมมันไม่ได้อะครับทำไมมันไม่ได้แบบพี่หวานนะครับ
ฮึบ บอกแล้วมันยากแกไม่เชื่อฟังเขามาเดี๋ยวเขาจะทึบตรงนี้ spawn point
อ๋อนี่ไงเห็นน้ำแล้ว
ฟรีโต๊ดตรงนี้แล้วกัน
<laughs> โอเคผมเห็นน้ำแล้วทุกคน
ฮึบ ไหนไหนการอยู่ไหนวะอ๋อนี่ไงไม่นะทุกคนการเอือ
ทำไมมันตายอะหวาน
ก็มันติดป้ายไงแกต้องลงแบบลงหามุมให้มันดีๆอ่ะ
ฮึบ
เข้าใจความรู้สึกหรือยัง
อ่านี่ไง easy
อ่าโอเค easy อ่าเลือกดีๆนะครับ การแกร้อนเหรอ
หวานทำไมแกไม่ spawn point อ่ะ
spawn point ให้แล้ว
ไอ้ต้อง spawn point ตรงนี้ให้เขาแล้วแหละ
<chuckles> อ๋อโอเคครับโอเคครับอ่ะ
นี่ตรงนี้ไม่มี
เดี๋ยวเขาเข้าไป spawn point ให้
แล้วผมจะลงไปใต้น้ำ
ทุกคนแอดมินติดช่วยด้วย
ผมจะลงไปใต้น้ำ
ไหนอะ
แล้วใต้น้ำ
อุ้ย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 เฮ้ยเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขา
spawn point
spawn ให้ตรงนี้เดี๋ยวเขา spawn ให้ตรงนี้
มันถูกหรือเปล่า
อ่ะเดี๋ยวเขา spawn ให้ตรงนี้ตึ๊บ อ่า
<laughs> ตรงนี้คือตายหรือเปล่าหวาน
ตายไม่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 ตาย
ไม่ได้เหรอไปเริ่มมาใหม่นะ
เฮ้ย ไปเลย
อ้าว
<chuckles> อ้าว เอ้ย
แม่งเริ่มใหม่เลย
โอ้ทุกคนเข้าใจร้ายอะคนสร้างอะ
เริ่มมาใหม่เลยเหรอวะ
<chuckles>
เออนี่คือตรงไหนเนี่ย
เออเขา spawn ให้ตรงนี้แล้วกันเพราะว่าเขาสปเขารู้สึกว่าเขา spawn ผิด
ไอหวา
<laughs>
น
เขาไม่ได้แกล้งแกนะเขาไม่ได้แกล้งแกเลยเขาแค่เขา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 แค่หยอกเฉยๆ <giggles> เอ้ยเอ้ยเอ้ยโดดผ่านว่ะ
ว้าว ว้าว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาละการแกต้องเลือกทางที่ถูกต้อง
ว้าว
ทางที่ถูกต้อง
ทางที่ถูกต้อง
<chuckles>
น่าจะผิดว่ะ
เอ้ย เอ้ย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 
เฮ้ยอันนี้ถูกวะอันนี้ถูกถูกไหมหวาน
เฮ้ยรอดเฉย ใช่ใช่อันอันเมื่อกี้ถูกเขาจะบอกให้แล้วกันว่าเมื่อกี้ถูกแต่ว่าแกต้องผ่านลงไปให้ได้
เย้ เว้
แกต้องผ่านลาวาไปให้ได้
ย
<laughs> แกรู้ทางที่ผิดแต่ทำไมแกถึงยังลงนั้นอ่ะการแกหนาวเหรอแกถึงแกไม่ร้อนเนี่ย
ก็กระโดดผิดอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเคฮึบ
เออเอออันไหนอ่ะอันนี้ใช่ปะ
ฮึบ ฮึบ เออใช่ใช่แกจะสามารถผ่านลาวาก้อนหนึ่งไปได้หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยอุ๊ยโอ้แกต้องลงให้เร็วกว่านี้อะการคุณต้องเร็วกว่านี้นะครับเชฟ
โอ้ ย แกช่วย spawn point ได้ไหมตรงเนี้ย
ได้เลยมาแอดมินมาแล้ว
เห็นไหมหวานให้บอกการเล่นอย่างนี้มันง่ายมาก
โอ้ง่ายแกเขาเห็นแกตายเยอะกว่าเขาอีกเฮ้ย เฮ้ย โอ้
โอ้ยทำไมอ่ะ
เสียใจด้วยนะครับแต่คุณมาผิดทาง
เอาผิดทางเหรอ <laughs> ขอฮิวหน่อยครับ
ใช่ <chuckles> ฮิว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  ฮิว แบบโยนอยู่ไหนวะอ่ะมีไอเจอแล้วอึ๊บอึ๊บเอาไป
โอเค
โอเคฮึบแกต้องรีบลงต้องรีบลง
ก็รีบอยู่เนี่ย
โอ
เอาเป็นว่าเขาถูกแล้วแกช่วยพาเขาลงมาหน่อยได้ไหม
้ย โอเคเดี๋ยวเขาเอาแกลงลงมาแล้วกันทุกคนเพราะว่าการดูน่าสงสารมากเลยอึ๊บโอเคมาตรงนี้แล้วกัน spawn point
เฮ้ยทุกคนเขา ใจบุญกับผมวะ
spawn point ฟรีโต๊ดอ่าแอดมินติดช่วยด้วยอ่ะออกได้ละ
ฆ่าเขาดิ
มาเลย
อ่า
เดี๋ยว <laughs> ไม่นะ
หวานมัน spawn point ผิดเขาอยู่ด้าน บน
spawn point ถูกแล้ว
เขาอยู่ด้านบนเลยหวานแกต้อง
จะลองฆ่าตัวตายอีกรอบดิ
แกต้องรับผิดชอบเดี๋ยวก็ spawn point เองก็ได้วะ
อ่ะไม่คิวฟรีโต๊ดตึ๊บแกอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ด้านบน
เอ้าแต่เขา spawn point ตรงนี้แล้วนะ
อยู่ด้านบนอ่ะ
เอาใหม่แล้วกัน spawn point ฟรีโต๊ดคิวฟรีโต๊ด
อ่ะโอเค
แน่ถูกแล้วใช่ไหมปึ๊บอ่ะทุกคนแอดมินติดแอดมินแอดมินติด
ไอ้หวานไม่ได้เป็นจริงไหมเนี่ย
<laughs>
มันต้องมีทางไหนที่ลง
แอดมินอาจจะมีงงๆบ้างเพราะว่าเป็นแอดมินมือใหม่ไง
ทางไหนที่เข้าไปได้อ่า
มาแล้วกัน เอ้ยเฮ้ยจะถูกหรือเปล่าการแกมั่นใจเหรอเฮ้ยเฮ้ยการดูข้างหลังดิ
อ่ารอดครับจึงจึง
เฮ้ยเฮ้ยการโกงทุกคนการโก
จึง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  จึงจึงจึง
ง
จึงผมชนะแล้วครับทุกคน
โอ้ทุกคน การโคตรโกงอ่ะการมาผิดทางทุกคนแต่การปิดประตูแบบ
โอเคผมมาสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างถ้าคนชอบอย่าลืมกดไลค์กด
แบบขัง โอ้
subscribe กับทุกคนเอ้ยใกล้กับผมกับพี่หวานด้วยนะครับ
ให้กับพวกเราใช่ครับ
ใช่ครับถ้าอยากให้มีคอนเทนต์อย่างนี้อีกก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับจะได้มีเขาเรียกว่าคอนเทนต์ใหม่ๆไม่น่าเบื่อนะครับ
ใช่ครับ อี พี ต่อไป <chuckles> อ๋อโอเคโอเค
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณหวานมากขอบคุณทุกคนนะครับบ๊ายบาย
See you again ค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณคนสร้างด้วยโดนสร้างเกมเมอร์